สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูถึงความพร้อม ของ ฟาร์มหมูเราในฝั่ง สี่สิบแปด นะครับ ที่จะรับหมูเข้าวันที่ สิบสี่ ที่ อีกสองวันนี้ข้างหน้านี้นะ แล้ว รวมไปถึงเดี๋ยวจะพาไปดู ความพร้อมของเด็กๆเราด้วยที่จะทำวัคซีนในวันที่ สิบสี่ วันเดียวกับที่ หมูของฝั่ง สี่สิบแปด เข้าด้วยเลย นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ห้าโมงยี่สิบนะครับ ก็ หลังจากที่วันนี้เปิดร้าวแล้วก็ เคลียร์ทำความสะอาด พื้น ล้างคราบน้ำยาที่เราพ่นทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่สี่วันที่แล้วเพื่อนๆในฝั่ง สี่สิบแปด นะเนาะ ส่วนฝั่ง สี่สิบเจ็ด ก็ฝั่งโน้นที่ที่หมูเข้าไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคร่าวๆนะครับเพื่อนๆถึงความพร้อมของเราแล้วก็จะพาไปดูเด็กๆเรา ฝั่ง สี่สิบเจ็ด อ่ะ ที่ ต้องรับวัคซีน พร้อมกันกับ รุ่นน้องที่มาเข้าฝั่ง สี่สิบแปด เนาะก็ ทำวัคซีนด้วยเลยในฝั่ง สี่สิบเจ็ด นะครับ ส่วน ความพร้อมที่ผมพูดถึงของฝั่ง สี่สิบแปด ก็ทั้งหมดโดยรวมก็เหมือนกัน นะครับเพื่อนๆเหมือนกับ สี่สิบเจ็ด นั่นเลย ทั้งน้ำทั้งไฟ นะครับเราก็เตรียมพร้อมไว้ทั้งหมดอันนี้ผมเพิ่งล้างเมื่อช่วง เช้าอะ เนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เปิดน้ำไล่ล่อง บางทีอาจจะมีพวก น้ำยา หลงเหลือตามในร่องนะเนาะ ผมก็เลยเปิด หลังจากพ่นล้างโดยรอบอะ พวกในถาดหรือว่า ตามในถ้วยน้ำหมู ล้างทั้งหมดเพื่อนๆทางผนังแล้วก็ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังหลังหลังร้าว หลังคอกนู่นเลยเนี่ยที่เราผมจะพ่นไปทั่วเลย วันที่ผมพ่นน้ำยาเนาะ เราจะพ่น ไปทั่วเลยครับทั้งหมดเลยทั้งฝ้าอะไรนี่ด้วย ก็ปิดเอาไว้สี่วันแล้วก็เพิ่งมา เปิด เอ่อเมื่อวาน แล้วก็ ดูแล ในร่องร่องท้ายอะ ท้ายคอกอะ มันจะมีปูนกระเทาะ ผมก็เอาปูนมา มาเสริมเติมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานเนี้ยเนาะ แล้วก็เมื่อเช้าก็เลยได้ล้างทำความสะอาด ล้างใหม่ทั้งหมด นะครับด้วยน้ำเปล่าสายยางของเรานี่แหละ ที่เราล้างหมูเนาะ ก็พ่น พ่นไล่ลงไปในร่องเสร็จแล้วผมก็เปิดน้ำ เปิดน้ำจาก อ่างพักน้ำเราอ่ะเพื่อนๆผมก็เปิดไล่ออกไปทั้งหมดเลยลงบ่อบำบัด นอนไปเลยอีกรอบนึง เหมือนกับ ล้างน้ำในในอ่างด้วย เปิดให้หมดเกลี้ยงอ่างไปเลยนะแล้วก็ เติมน้ำใหม่ลงไป ก็พร้อมทั้งหมดครับอันนี้ก็ใส่น้ำเกลือก็ผมเตรียมห้อยเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เสียบ เดี๋ยวอีกสองวัน หมูถึงจะเข้าเนาะใส่น้ำเกลือก็ตรงนี้ ผมเจาะแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆตรงเนี้ย ตรงนี้ ที่เอาไว้เสียบ เสียบสายน้ำเกลือแต่ว่า มันจะ ฝามันจะแตกเพื่อนๆก็เลยเจาะรูใหม่ เป็นเห็นไหม ผมจะเจาะรูใหม่เอาไว้แล้วก็ล้าง ตอนล้างพื้นนะเนาะก็ล้าง ในถังนี้ด้วยเผื่อเวลาตอนพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออาจจะ กระจาย ลงไปในถังนี้ด้วยนะผมก็เลยล้างทั้งหมดเลยเพื่อนๆเพื่อความพร้อม ล้างก่อนล่วงหน้า หนึ่งวัน เนาะ เดี๋ยวก็จะปิดฟาร์มอบเอาไว้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆข้ามไปดูฝั่ง สี่เจ็ด นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทำวัคซีนพร้อมกันเลย กับ รุ่นน้องคือฝั่ง สี่แปด หมูเข้าใช่ป่ะ แต่ สี่เจ็ด ทำวัคซีนอาทิตย์แรก นะครับเดี๋ยว เราข้ามไปดูฝั่ง สี่เจ็ด กันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ล้าวหมูฝั่ง สี่เจ็ด เรา นะครับอันนี้ข้อข้อป่วย ตัว ที่ผมแยกมาเมื่อวานเนี้ย เอ่อ ก็ ที่บอกว่าจะนำเสนอความคืบหน้าของ หมูตัวนั้นนะเพื่อนๆก็ตายไปแล้วเพื่อนๆก็สรุปก็เสียหายไปแล้ว สองตัว หมูเล็กเราเพราะว่า ยังไม่ได้ให้หมอเข้ามาดูอาการเลย ตอนแรกก็คิดว่าไม่เป็นอะไรนะก็เห็นยืนได้แล้ว เช้ามาก็ ตายไปซะแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้ให้หมอมาดูอาการเลย เนาะ อันนี้ก็คือ คอกนี้คือคอกเล็กคู่กับคอกป่วยอะ คอกเล็กคู่กับคอกป่วยแต่ว่าเราจะ คอกนี้จะเป็นหมูใหญ่นะครับใหญ่สุดเลย ใหญ่สุดในชุดที่เข้ามา รอบนี้นะเพื่อนๆอันนี้ใหญ่สุด เราจะคัดมาไว้ตรงท้ายนี่เลย แล้วก็ไล่ไปก็ลองจากคอกนี้เนาะ ใหญ่ลองไปลองไปเรื่อย ไปถึงคอกที่หนึ่งก็คือเล็กสุด ตัวที่ ผมเอามาไว้ห้องห้องป่วยนี่แหละแล้วก็ ตายไปแล้ว เนาะ ส่วน วันนี้นะครับที่ผมพาเข้ามาดูเรื่อง ในฝั่งสี่สิบเจ็ดอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าวันที่สิบสี่นะครับ ตามโปรแกรมคุณหมอ นัดเราว่าจะทำวัคซีนนะครับเพื่อนๆวัคซีนเข็มแรกของหมูเรา ในฝั่งสี่สิบเจ็ดนะครับ ชื่อว่า วัคซีนแก้โรคเพิร์สนะครับเพื่อนๆโรคเพิร์สนี่เป็น โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีผล สองอย่างกับหมูเรานะครับ อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เรื่องราวของ ระบบสืบพันธุ์ เพราะว่าหมูเราจะเป็นเพศผู้ทั้งหมด นะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ระบบ การหายใจของหมูเรา สำหรับวัคซีนตัวนี้นะครับที่เราจะ ทำในวันที่สิบสี่นี่ก็เพื่อ ป้องกันหรือว่า ระงับ โรคเพิร์สที่ผมพูดถึงนี่นะครับเพื่อนๆ เมื่อหมูเราครบอายุ ห้าอาทิตย์ ตั้งแต่ คลอดมาเพื่อนๆก็ ต้องทำวัคซีนเอาไว้นะครับ เข็มเดียวรอบนี้เข็มแรกเข็มเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็ จะมาอุ้มฉีดเด็กๆเราเนาะในวันนั้น ทีมงานของ คุณหมอ เป็นพนักงานของบริษัท นะครับเขาก็จะ มาทำวัคซีนเราก็มาช่วยเขา จับแผงกั้นเด็กๆเรา เนาะ แต่อาจจะไม่สะดวกเรื่องการนำเสนอนะครับเพราะเราก็ต้องช่วยเขาด้วย ในวันที่ทำวัคซีนนะครับ ก็เอา รายละเอียดก่อนทำวัคซีน มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับในวันที่สิบสี่พร้อมกับ หมูฝั่งสี่แปดเข้าด้วย เนาะช่วงเช้าก็เหมือนเหมือนสี่เจ็ดแหละเพื่อนๆประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมง นะครับรับไว้ก่อนแล้วก็ให้หมูพักสักพักช่วงบ่ายๆก็จะมีชุดช่วยคัดแยก เหมือนฝั่งสี่เจ็ดอะมาช่วยเราคัดแยกหมูแล้วก็นับหมู ด้วยเลย ในคราวเดียวกันเนาะ ก็ตามรอยรุ่นพี่ไปก็คือเดี๋ยว หมูเข้าวันที่สิบสี่ครบอาทิตย์ก็ทำวัคซีนเหมือนกัน นะครับของฝั่งสี่แปดอะ ตามฝั่งสี่เจ็ดนี่แหละเพื่อนๆก็ในรายละเอียดของ วัคซีนนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตามในเว็บไซต์ทั่วไปนี่แหละแต่ว่าผมไม่ได้นำเสนอรายละเอียดเพราะว่า มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะนะครับเพื่อนๆก็ลองลองไป หาข้อมูลดูนะครับเพื่อประโยชน์ในการป้องกันหมูเรา เพื่อไม่ให้เกิดโรค นี้ขึ้นมาเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของการเตรียมพร้อม เล้าหมูฝั่งสี่สิบแปดเพื่อรับหมูรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาวันที่สิบสี่แล้วก็ ภาพโดยรวมหมูฝั่งสี่สิบเจ็ดที่จะ ต้องรับวัคซีนในวันที่สิบสี่เช่นเดียวกัน ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูหรือว่ารักษาพยาบาล และอุปกรณ์ในการเลี้ยงดูหมูเรานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่า พอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ